ครับสำหรับวันนี้ครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการแก้ไขระบบเครื่องเสียงนะครับในรถ MG4 ซึ่งเพื่อนสมาชิกนะครับก็ได้ไปทำการติดตั้งระบบเครื่องเสียงมาจากที่อื่นนะครับก็มีปัญหานะครับด้วยขั้นตอนและเทคนิคในการติดตั้งนะครับดูงานติดตั้งนะครับที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับวันนี้ก็ได้นำรถไปทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับทำการแก้ไขนะครับก็ติดกันมาในรูปแบบนี้เห็นไหมฮะ spacer เขาใช้เดิมแล้วก็ฉลุเอาแล้วดูการ damp ก็อย่างที่ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับได้กล่าวไว้นะครับว่าขั้นตอนในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับขั้นตอนในการติดตั้งมีความสำคัญมากนะครับเพื่อนๆสมาชิกจะต้องได้เห็นนะครับขั้นตอนในการออกแบบติดตั้งในรถของท่านนะครับติดตั้งออกมาในรูปแบบไหนเช่นเจ้าตัว MG4 คันนี้นะครับติดตั้งมาแบบนี้เห็นไหมลูกค้าก็จะต้องมาเสียตังค์ทำการแก้ไขระบบเรามาดูขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการแก้ไขโดยการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp ใหม่นะครับแล้วก็เปลี่ยนลำโพง midrange ชุดใหม่เข้าไปนะครับเพื่อให้ match กับเจ้าตัว front ซึ่งมากับเจ้าตัว MG นะครับจะมีค่า sensitivity สูงนะครับแล้วเลือกลำโพงให้ match กับเจ้าตัว front เพื่อจะได้คุณภาพเสียงที่ดีแล้วก็ได้ทำการออกแบบเจ้าตัว spacer ขึ้นมาใหม่เพื่อให้เหมาะสมกับรถ MG4 โดยเฉพาะดูงาน damp ตัว damp นะครับเราเห็นภาพอยู่นะ damp มันยึดเกาะเจ้าตัวโครงสร้าง body รถนะครับจนขึ้นลายตัว body เราเห็นพร้อมกับทำการสร้างเจ้าตัว enforcement นะครับที่เป็นตารางหมาฮอตนะเราทำการสร้างกับเจ้าตัว body รถเลยนะนี่สร้างเจ้าตัว spacer ขึ้นมาใหม่เพื่อมารองรับโครงสร้างเจ้าตัวลำโพง midrange ชุดใหม่เป็นของ Helix นะครับ Make in เยอรมันนะฮะพร้อมกับนำเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัว Extra Link เข้ามาติดตั้งในระบบตัวนี้มีความสำคัญมากนะครับต่อคุณภาพเสียงนะครับนี่ในส่วนประตูชุดที่ 2 ก็ใช้เป็นลำโพง coax ของ Helix นะครับ Make in เยอรมันนะครับนำการติดตั้งเข้าไปดีไซน์เฉพาะ MG4 โดยเฉพาะเลยนะครับเราดูฮะทางด้านขวาก็เป็นงานที่มาก่อนที่จะทำการแก้ไข ทางด้านซ้ายเราก็ทำการแก้ไขเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราจะเห็นขั้นตอนและที่ในการติดตั้งซึ่งมีความแตกต่างอย่าลืมนะครับในการที่เราทำการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงยนต์นะครับขั้นตอนและเทคนิคในการติดตั้งมีความสำคัญมากนะครับต่อคุณภาพเสียงนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงกันดูนะครับครับสำหรับวันนี้ครับก็ได้เห็นขั้นตอนและก็เทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง Midrange นะครับในส่วนประตูชุดหน้านะฮะแล้วก็ขั้นตอนในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง coax นะครับในส่วนประตูชุดที่ 2 แล้วก็เทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังอย่าลืมนะครับขั้นตอนในการออกแบบติดตั้งระบบเสียงรถยนต์ครับเพื่อนๆสมาชิกต้องได้เห็นขั้นตอนเทคนิคในการออกแบบติดตั้งนะครับว่าติดตั้งให้เพื่อนสมาชิกนะครับติดตั้งในรูปแบบไหนนะครับทางทีมงาน OverhronSound และช่วยกันครับเราเป็นการดีไซน์เจ้าตัว spacer หน่อยเพื่อให้เหมาะสมกับรถ MG4 คันนี้โดยเฉพาะนะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงกันดูนะครับ
Ain't no sunshine when he's gone. It's not warm when he's away. Ain't no sunshine when he's gone, and he's always gone too long. Anytime he goes away.
ครับหลังจากที่เราทำการทดสอบฟังนะครับ มีความไพเราะนะครับ มีความเพลิดเพลินนะครับ การถ่ายทอดเสียงชิ้นดีครับได้โดดเด่นนะครับ เสียงเขาร้องครับโปร่งใสนะครับ ได้ soundstage บน dashboard นะครับ นี่คือขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเสียงในรถ MG4 คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับ อยากจะได้งานติดตั้งที่ได้มาตรฐานมีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับมาทำการจูนระบบเสียงในรถของท่านเหมือนรถ MG4 คันนี้นะครับก็เชิญได้ที่ OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับสำหรับโปรเจกต์ในการออกแบบติดตั้งระบบเสียงในรถ MG4 คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับครั้งหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์ใหม่ๆเราก็จะมานำเสนอให้เพื่อนสมาชิกได้ชมในคลิปต่อไปนะครับจาก โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับก็ขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ